เห็ดถั่วจ้ะพี่น้อง
เห็ดถั่ว
นี่นี่มาเอาตรง
พี่ให้งามพี่
มาเอานี่ไปยังนี่ไปทายนี่ไปยัง
เห็ดถั่ว
พี่มาทายพี่
ป๋า
เออทายนี่ตอนตัด
อาตัวไปเก็บทางพุ่น
อืมอืม
ไล่ทุกข่อยนั่นแน่
ป๋ามา มาเก็บเห็ดจ้ะ
ข่อยสิส่งไปเอี้ยข่อย
นี่
เขาไปเก็บเขาตรงมากนึงอะนะ
เห็ดถั่ว
เขา
เออ
จ้ะพี่น้อง
อยู่บ้านเฮานะ
แต่ว่า
นู่น
เขาบอกว่า
แม่ยายนางบ่แม่ยายนาง
นู่นดอกนู่นดอกบักใหญ่อยู่นู่น
เออเขาติดตามมาเขาอีหยังดอกอายุสวีเดนนี่ละเอี้ยข่อย
บ่กินดอกโมกิน ใช่ มีหมองได้อีก
นู่นนู่นดอกบักใหญ่อยู่
เก็บเห็ด เขาบอกว่าใช้ใช้เห็ดถึงขาไล่มึงใช้ใช้เห็ดถึงบ่ขาไล่มึง
ปาด มาเก็บมาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ดนี่ปลาเห็ด
ใส่ถุงมืออยู่นี่
มากระโม
บ่มีเนาะ
ปาด เห็ดตัวผู้ใดกินพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ ว้าคืองามแท้ งามเนาะ
สามดอกเข้าฝ่ามือเลยค่ะ
มีอีกบ่
เห็ดเรียกมันเท่านี้ละพี่น้องเอ้ย
สวยสวย <coughs>
แม่ดองมอมอตะกบไข่อยู่แม่ดอง
โอ้แม่ดอง <laughs> อันอันอัน
มอตะกบไข่อยู่แม่ดองอ่ะ
<laughs> เอาให้ให้เก็บให้อยู่บ่นี่
มันเก็บเองมันเพราะว่ามันต้องมันต้องทำความสะอาดเลย
บ่ บ่
อันบ่มีอัน
เก็บบ่เป็นดอก
ราคากับ
เออถอนถอนแล้วแล้วดึงแล้วแล้ว
คือกันเฮ็ดบ่เป็นดอก
อืม
ให้มัน นะมันได้หมอนึงอยู่ดอกจังว่าอยู่ ทุกทุกเทื่อทุกปีที่เขาเขามาอากลากอยู่เนาะยายเนาะ
นี่พี่นางเอ้ยซุปแสบก็ยังจังซี่นี่
เออแซ่แซ่มาดมมึงเนี่ย
มันจะกินคล้ายๆเห็ดอัน
โอ้งามเนาะ
เอาหนึ่งนี่ถุงมือเอาไป
เอาแต่แต่ อันนั้น
เอามาให้เรานี่
เวลามันบานมันก็ก็ก็สิบ่แม่นคืออันเฮ็ดการล่มบ่
อันคัน คันเออคันบ่แม่นคันมันบานแล้วมันสิดำเฮา
ไปเบิ่งดู
อืม
มันคือเห็ดเฟียงบ้านเฮาเลยล่ะ
อืม
คันมันบานแล้วมันอันมันดำมันเฮาก็อัน
บ่มีกินเลยบ่มีกิน
กินบ่แซ่บ
นี่มันกำลังสิขึ้นเนาะกำลัง
หยัง
เออ
สิขึ้น
นี่จังสิแห้งแซ่บเนี่ยข่อยซื้อเขาตอนข่อยมาใหม่ๆเนี่ยข่อยซื้อเขา
โอ้ เออ
แซ่บแม่
ข่อยซื้อเขากิโลละสองร้อยเขาไปเก็บ
แดกตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
แซ่บเบิด
<laughs> แซ่บเบิดเฮ็ดใส่เดือนก็แซ
เห็ด่ไส้เดือนน่ะคือกันก็เห็ดอัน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 
บแซ่บ
อันนี้ถือว่าแก่คืออ่อนนี่ซ้ำนี่
ไหน
อืม
แก่แล้วแต่ว่าหันแก่บ่ทันน่ะแก่คัก
โอ้งาม
ยังแซ่บยังแซ่บดอกบ่ทันจะดำ
ดอก ดอกนั่นก็สิบ่รุ่นทวดบ่นั่นน่ะ
นี่กลุ่มนี่มันก็พอแกงของมันแล้วเนี่ย
เฮ้ยหนึ่ง
ฮะ
นั่นสิบ่รุ่นทวดบ่นั่นน่ะ
รุ่นบ่
มันคือบ่เก็บตอนเข้ามาอีห่าตอนออกออกไป
เนาะ เอองาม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 สวย
บ่เก็บไปแต่พี่ละโอ้ย
มึงเนาะ
สวยอืม
เก็บไปแต่พี่ละ
เห็ดเขาเอิ้นว่าเห็ดหยังเกาะ
เห็ดถั่ว
เห็ดถั่วนะคะทุกคน
นี่คือพันธุ์ใหญ่นี่พันธุ์แซบนี่พันธุ์อวบนี่
มันกินจากกระเบือยันเรือรบ
นี่พันธุ์แซบ
<laughs> อิหยังก็แซ่บเบิด
แซ่บเบิด
เอาไปไปถาที่เงี้ยเราก็ได้ดอกว่าแต่มันบ่ดำ
เอาผู้ผู้ผู้กินเป็นเนาะ
เดี๋ยวเจ้าได้ซิมแล้วเจ้าสิแซ่บเจ้าสิว่าโอ้ยหนึ่งเจ้าสิมาเก็บ
แม่นบ่
ผู้นั้นผู้นั้นเพิ่นซิมเพิ่นซิมคำเดียวหนึงแต่ว่าแซ่บเพิ่นเฮ็ดเฟี้ยงบ้านเฮาจังไดก็จังซั่นล่ะพี่นาง
เออ บ่
เห็ดเฟี้ยงกูยังไม่รู้จักอยู่
แซ่บแซ่บกว่าเฮ็ดเฟี้ยงเลยล่ะ
เห็ดเฟี้ยงกูยังไม่รู้จักอยู่
เออ
โอ้ยกะไทยโคราชเนาะจะไปรู้อะไรเหมือนไทยอุดรเนาะ <laughs>
<laughs>
ไทยโคราชจะไปรู้อะไรเหมือนไทยอุดร
นี่หนึ่งอันนี้อันนี้มันเข่ายังวะ
เออ โอ้อันนี้หลายเด้นี่
ดอกบักใหญ่แหม
นี่ก็สิแกงเอาเจาะให้กิน
อันนี้ก็กำลังแซ่บมันบ่นี่
อืมนี่นี่ตัวแซ่บนี่
แซ่บแซ่บ
ซุปเพ่งแซ่บนี่
เออ
ยายมาเด้อยายเด้อมื้อนี้
ซุปก็แซ่บ
มาเด้อส่วนพ่อใหญ่มา
กินแล้วก็กลับบ่โดนดอกเขาก็กินเล่นแล้วก็กลับ
ข่อย สิเฮ็ดปอเตติดจะเต่งแล้วก็ย่างเนื้อก็สิเฮ็ดลาบ
เดี๋ยวสิโทรให้โทรมาโทรไป
ข่อยแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วแช่ข้าวเหนียวไว้แล้ว
นั่นเดี๋ยวสิให้โทรมาไปหับ
สวดอันจานเออสวดหม้ออัน
โทษส่วนแต่แม่กันกัน
จะได้บอกเพิ่นเพราะว่าเพราะว่าบ่มีผู้ใดดอกมีสี่คนนี่แหละนึก
ข่อยแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วต้องบักหลาย ข่อยเมียนเฮียนเมียนซ่านข่อยถูเฮียนถูซาดแล้วข่อยอันพวกข่อยว่าอันเฮ็ดอันปอเตติกกระเต่งซะมันต้มดูแล้วว่าซั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านค่อยให้โทรมาโทรโทรชวนเดี๋ยวสิให้โทรมาไปหับ
ผักพ่อพ่อมันบ่ดำคัก
มากินแล้วก็กลับบ่ได้อยู่โดนบ่ได้
นี่อุ้ยนี่คันพ่อ
บ่ได้มีหยังแค่
คัน เจ้า
เออเออให้
มากินข้าว
เจ้า
ให้เขา
ซื่อๆ
เสียบ่คันมีเห็ดอันนี้
ให้เขาส่วนกันเองแต่ว่ายายส่วนแล้วเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
ข่อยมีเห็ดคันมีเห็ดอันนี้ข่อยว่าเอาเห็ดอันข้อยยี่หวานข่อยบ่เอาเห็ดอันอื่นข่อยสิเก็บเอาแต่เห็ดอันนี้แล้วไปใส่ตู้เย็นข่อยไว้
แม่นบ่ โอ
มึงเอาปิดไว้แน่เด้อมัน
้
เออ
จะได้ขึ้นปีหน้ามันจะได้ขึ้น
ขึ้นอยู่
เวลาเวลาเราอั่นเฮ็ดแล้วมันก็สิบ่คือถั่วงอกตินี่บ่
ชื่อกันเลย
แม่นบ่
เจ้าเคยกินเห็ด
เวลามันยุบ
เจ้าเคยกินเห็ดอัน เห็ดอันชีอ้อยบ่
ๆบ่
ดูบ่ฮู้จักอยู่
เห็ดขี้อ้อยแต่อันบ้านเฮาเขาจะเอาอันกากอ้อยนะเขาจะไปซื้อกากอ้อยไปใส่ไร่ใส่หน้านั่นน่ะ
บ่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 
อยู่โรงงานน้ำตาลนั่นน่ะ
เห็ดเมืองไทยเนี่ยเคยกินเห็ดระโงกเห็ดนางฟ้าเห็ดเฟืองแค่นั้น
บ่พวกนั้นบ่กินเลยกินกินได้เ
อืม
เห็ดไส้เดือนคือกันก็เห็ดละโงกเห็ดไส้เดือนพิมพ์เดียวก็
ห็ดฟางเห็ด
เออเห็ดระโงกเดี๋ยวนี้ก็บ่กิน
เห็ดละโงกเลย
อืมปิดไว้อีห่า
แล้วเพราะว่าอันนั้นมันอันตราย
ไป
จักดอกอยู่หั่น
ดอกเดียว
เอาก็มาถือมาให้แน่
ดอกเดียว เนี่ย
ถือมาให้แน่เห็นได้ก็ดี
งามเนาะเออคันกินเป็นเนี่ยอุ้ย
แซ่บเลยล่ะ
มาหาเก็บเห็ด <laughs> กับสมาชิกค่ะทุกคนบริบริเวณป่านะคะ
ดอกเดียวก็ชุบกีบเลย
งามงามดอกนั่นน่ะพากันเก็บเห็ดทั่วสิพี่น้องนี่ผู้เห็นกับตาดีดีเขาน่ะพี่น้องว่าก็สวยสวย
นี่คันเขาเถามากนิดนึงเขาจะดำนี่หาเขาหาเขา
นี่ ไปต่อไปต่อ
นี่หนึ่งกำลังขึ้นมาแต่ว่าเฮ็ดอิหยัง